สวัสดีครับผมวันนี้ฟิลมีรถเก๋งนะครับ ราคา 100,000 กว่าบาทนะ จัดโปรโมชั่นปีใหม่ให้เลยนะลูกค้า บอกเลยว่ารถบ้านนะ ราคาประหยัดคุ้มค่ามากมากเลยนะ เงินสดบอกเลยว่าซื้อได้แน่นอนนะครับ ไปดูกันว่าจะสวยและเดิมแค่ไหนไปดูกันครับ สวัสดีครับมาพบกับเซลฟิลนะครับ วันนี้มีรถเข้าใหม่มาอีกหนึ่งคันเนาะบอกเลยว่าคันนี้ราคาแสนกว่าบาทจะเป็นรุ่นไหนไปไม่ได้นี่ครับอยู่ข้างหน้าท่านแล้ว ตัวนี้เป็นเจ้า Toyota Corolla Altis 1.6e นะ ปี 2011 จดปี 2012 ได้เกียร์ออโต้นะลูกค้า คันนี้พิเศษอีกอย่างหนึงก็คือติดแก๊ส CNG จากโรงงานมาให้เรียบร้อยเนาะคันนี้เป็นรถบ้านเดิมแท้ๆเลยนะครับ ไม่ใช่รถแท็กซี่นะลูกค้า ไม่ใช่รถแท็กซี่บอกไปก่อนเนาะคันนี้ได้สีบรอนซ์เงินสีเดิมนะ รอบคันเลยนะครับสวยอย่างนี้นะกระจังหน้าเท่เลยนะลูกค้ารักมากโฉมปี 11 ไฟหน้านะครับขนาดใหญ่เนาะนะครับตัวนี้มีล้อแม็กจากโรงงานมาให้ด้วยนะครับไฟเลี้ยวตัวนี้อยู่ตรงกระจกมองข้างเรียบร้อย มีสเกิร์ตข้างให้เรียบร้อยเนาะคิ้วด้านข้างนะครับดูปอดมิตินี่ติดฟิล์มให้เรียบร้อย มีคิ้วกันสาดให้ถังน้ำมันอยู่ฝั่งซ้ายมือนะลูกค้า ด้านท้ายนะครับไฟสวยๆเลยนะครับไฟวงกลมเนาะคล้ายๆโดนัทนะครับ 1.6e นะครับ CNG นะครับตรงๆเลยเนาะ Corolla Altis นี่นะครับผมมีไฟทับทิมคู่หลังนะครับให้สวยนะครับ สภาพสีของเขาเนี่ยบอกเลยว่า 90%นะ คันนี้ทำให้ทุกอย่างแล้วพร้อมใช้งานก่อนปีใหม่แน่นอนลูกค้า ใครสนใจก็มาดูตัวจริงได้ที่ดีออโต้ยูสคาร์นะติดกับสยาม Nissan อุบลมาเลยนะครับ มาดูรอบๆเลยนะครับ บอกเลยว่าสวยกริบเลยคันนี้ราคาเดี๋ยวพูดท้ายคลิปแล้วกันนะ คันนี้สามารถจัดไฟแนนซ์ผ่อนได้นะ เดี๋ยวฟิวพาไปดูโครงสร้าง และก็ภายในตัวรถคันนี้ว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับ มีออปชั่นอะไรกันบ้างไปดูกันครับ มาอยู่ด้านในของตัวรถของเขาแล้วนะครับผมตัวนี้ได้โทนสีเบจนะ เบาะหนังนะลูกค้า นี่นะครับสวยๆนะครับ โทนภายในเป็นสีเบจเนาะ นี่ตัดกับดำข้างหน้านะ ตัวนี้ลูกค้าเดิมติดตั้งนะครับ หน้าจอมาให้เรียบร้อยนะครับ หน้าจอสัมผัสนะ ต่อบลูทูธฟังเพลงได้นะ มีแอปต่างๆให้นะครับผมนี่นะครับ มี Google Map ให้นะครับ คล้ายๆแท็บเล็ตเลยนะครับผมลูกค้า ต่อ Wi-Fi ได้เนาะ ระบบแอร์นะครับแบบ manual เนาะ แอร์เย็นเพลงเพราะแน่นอนนะครับ เกียร์ออโต้นะลูกค้านี่นะครับ มีเกียร์ D เกียร์ 3 เกียร์ 2 เกียร์ L นะ เกียร์ต่ำให้มีให้เลยนะครับ ตัวนี้กระจกไฟฟ้ารอบคันนะลูกค้า กระจกมองข้างพับเก็บไฟฟ้าเนาะนะครับ ปรับไฟฟ้าเรียบร้อยนะคันนี้ไฟส่องสว่างนะครับ ภายในห้องโดยสารนะครับ ชัดเจนนะ คันนี้เลขไมล์นะครับผมวิ่งอยู่ที่ 270,000 โลนะลูกค้า นะครับ พวงมาลัยเนาะจะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ กระชับมือจับง่ายเนาะนี่สวยนะ แอร์แบ็กมีให้เรียบร้อยนะครับผมมีที่วางแขนด้วยเนาะเดี๋ยวฟิวพาไปดูผู้โดยสารตอนหลังว่ากว้างและนั่งสะดวกสบายแค่ไหนไปดูกันครับ ครับมาอยู่ที่ด้านหลังตัวรถเนาะนั่งก็นั่งสะดวกสบายนะผมสูงประมาณ178นะลูกค้านี่นะครับมีที่เคลียร์บรีด้วยสมัยก่อนเนาะนี่ตัวนี้ก็จะมีที่ใส่ของต่างๆให้นะครับผมด้านหลังก็โอเคเลยนะครับนั่งสะดวกสบายภายในของเขาเนี่ยสะอาดมากๆเลยเราเคลียร์อะไรให้ทุกอย่างแล้วพร้อมใช้งานนะครับพร้อมขับพร้อมวิ่งทางไกลนะครับผมคันนี้บอกเลยเนาะเดี๋ยวฟิวพาไปดูโครงสร้างหลักว่าอัลติสคันนี้มีชนหนักน้ำท่วมพลิกคว่ำมาไหมนะครับผมไปดูกันครับ มาครับผม นี่นะครับตัวนี้นะโครงสร้างเดิมๆเม็ดเดิมๆลูกค้า ดูช้าๆเลยนะครับนี่อันนี้ยังอยู่เลยนะนี่ สติ๊กเกอร์นะครับลมยางอยู่เลยนะครับเสาบีบ้างนะครับดูช้าเลยนะครับผมรถสวยรถเดิมไม่มีชนหนักน้ำท่วมพลิกคว่ำแน่นอนนะ บอกเลยนี่ด้านท้ายนะครับผมของเขาประมาณนี้เลยนะครับตัวนี้ก็จะเป็นระบบแก๊สของเขาเนาะเดิมๆนะไม่มีชนท้ายมานะครับเดิมจริงครับสวยๆเลยลูกค้า เดี๋ยวมีน้ำท่วมมาไหมดูก่อนดีนี่นะครับผมสะอาดกริ้งไม่มีสนิมเกาะเลยนะครับผมสวยๆนะครับ เดี๋ยวไปดูฝั่งผู้โดยสารข้างๆกันบ้างนะครับเริ่มที่เสาบีเลยตัวนี้ นี่นะครับเราพาไปดูเดิมๆเลยนะครับใครอยากดูรถตัวจริงก็มาหาฟิวได้หรือโทรหาฟิวได้เลยนะครับเบอร์โทรก็ตามที่ขึ้นให้นะครับนี้ ชุบนะครับ นะครับได้ไปคุ้มค่าแน่นอนลูกค้าคันนี้บอกเลยนะครับใช้งานยาวๆนี่ครับแผ่นเพจก็ยังอยู่นะ นะครับบอกเลยคันนี้ใครมาก่อนได้ดูก่อนแล้วก็ถูกใจได้ก่อนด้วยได้ขับก่อนด้วยนะมาช้านี่อดแน่นอนนะลูกค้าคันทีด้านะลูกค้าโทรหาผมเยอะมากเลยนะใครอยากได้ก็รีบมาเดี๋ยวฟิวพาไปดูห้องเครื่องกันว่าคันนี้เครื่องยนต์เป็นยังไงกันบ้างนะครับผมไปดูนะครับ มาครับผมนี่มาดูห้องเครื่องของเขาคันนี้เครื่องยนต์ 1.6 นะครับ4สูบนะครับคันนี้บอกเลยนะก่อนออกไปเราเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องของเหลวให้เช็คระบบต่างๆให้ที่ศูนย์ Nissan เลยนะลูกค้านี่นะครับมีตัวกันความร้อนให้ด้วยนะตัวนี้แบตเตอรี่ลูกค้าเพิ่งเปลี่ยนมาวันที่3เดือน6พศ67นะใช้งานอีกนะครับใช้งานได้ยาวๆเลยนะครับลูกค้าประมาณนี้นะบอกเลยใครอยากดูอะไรเพิ่มเติมก็สามารถโทรหาฟิวได้นะครับก็เบอร์ที่ขึ้นตามนี้เลยนะวันนี้ฟิวก็ฝากคันนี้ด้วยนะ Toyota Corolla Altis 1.6e ปี 2011 จนปี 2012 เกียร์ออโต้คันนี้ CNG แก๊ส CNG นะเอาไปเลยราคาพิเศษวันนี้นะลูกค้า 179,000 บาทไม่ขายครับเอาไปเลยพิเศษนะ 149,000 บาทนะครับผมราคานี้คือโปรโมชั่นส่งท้ายปีเลยนะก่อนออกไปก็เหมือนที่พูดไปเมื่อกี้นะครับก็ทำอะไรทุกอย่างให้ขัดเคลือบสีทุกอย่างเลยนะไปตรวจโอนตรวจอะไรให้คันนี้เงินสดฟิวไม่มีแบบ 7% นะเพราะว่าแบบ 7% ไม่บวกลูกค้าก็ราคานี้ก็คือราคานี้เลยนะครับผมก็ใครสนใจอยากเข้ามาดูรถตัวจริงหรือว่าอยากดูรายละเอียดเพิ่มเติมก็สามารถโทรหาฟิวได้เบอร์ 0644494803 นะเบอร์นี้ add ไลน์ขึ้นนะแล้วก็โทรหาฟิวได้ตลอด 24 ชั่วโมงเลยเนาะวันนี้ก็ฝากคันนี้ไว้ด้วยคลิปหน้าจะเป็นคันไหนก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องนี้ด้วยนะครับผมแล้วก็ถ้ามีลูกค้าแนะนำก็สามารถโทรหาฟิวได้ก็ฟิวมีค่าแนะนำให้ด้วยนะครับผมสูงสุด 10,000 บาทวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
T Auto.